โอเคโจทย์ประมาณดีนะพี่ว่ามันก็วัดความเข้าใจด้วยไม่ได้วัดแต่คำนวณอย่างเดียวนะครับ เขาบอกว่านะครับคะแนน4คนเป็นอย่างนี้แต่ที่นี้สิ่งที่เขาโจทย์เขาถามของแม่นางสายพินเนี่ย ว่าสายพินได้42คะแนนแล้วร้อยละของนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าสายพินเท่ากับเท่าใดนะครับพูดง่ายๆคือเขาต้องการจะรู้ว่าสายพินเนี่ยคะแนนเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนของโค้งปกติ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็คือเราต้องหา z ให้ได้ว่า z เป็นเท่าไหร่จริงไหมเพราะถ้าเรารู้ z เราก็จะรู้พื้นที่พอรู้พื้นที่สิ่งที่เขาต้องการถามก็คือว่ามีกี่คนที่ได้คะแนนน้อยกว่าเขาก็คือเขาต้องการหาพื้นที่ตรงเนี้ยตรงที่พี่ระบายสีเนี่ย หรือพูดง่ายคือต้องการหาเปอร์เซนไทล์ของ สายพิน นะครับเป็นเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะทั้งเปอร์เซนไทล์ทั้งค่า z แล้วก็ทั้งพื้นที่ใต้โค้งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้คือต้องหานะครับ z ของสายพินให้ได้ทีนี้ z ของสายพินสูตรมันคือ x ลบ x bar ส่วนด้วย sd x ในที่นี้โจทย์เขาบอกเป็น42ลบ x bar ส่วนด้วย sd จึงเป็นธรรมชาติมากๆว่านักเรียนต้องไปหาว่าข้อมูลชุดนี้มี x bar แล้วก็มี sd เท่าไหร่ นั่นเราก็กลับไปจ้องตารางข้อมูลที่เขาให้มา x bar คือเท่าไหร่เนื่องจากว่าโจทย์เขาไม่ได้บอกว่านักเรียนเนี่ยมีกี่คนทั้งหมดกี่คนนี่เขาเอาแค่เอา4คนไปดูเฉยๆนักเรียนอาจจะมีหลายคนก็ได้ถ้าเรียนจะไปใช้ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เนี่ยคงจะไม่รอด ใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าผลรวมคะแนนเป็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าจำนวนนักเรียนเนี่ยมีกี่คนแต่เราก็ยังสามารถที่จะหา x bar ได้จากตารางนี้ทันที มองปุ๊บรู้ปั๊บ x bar ต้องได้48นะครับเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้ว่า z เท่ากับ0เนี่ยแปลว่าคะแนนเนี่ยมันเท่ากับ x bar พอดีนะครับคะแนนที่เท่ากับ x bar เนี่ยคือ z เป็น0นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงได้แล้วว่านะครับ x bar คือ48นะครับปัญหาคือ SD คือเท่าไหร่ นักเรียนครับอยากจะรู้ SD มันมีข้อมูลของอีกตั้งหลายคนเพื่อให้เราหาได้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาได้ SD เขาได้ค่า Z เท่านี้เขาจะ SD เท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจากสูตร Z เท่ากับ x ลบ x bar ส่วน SD ถ้านักเรียนรู้นะครับนักเรียนรู้ x bar นักเรียนรู้ x นักเรียนรู้ z ก็ย่อมหา SD ได้ถูกไหมดังนั้นมันมีข้อมูลของนักเรียนทั้ง3คนคนที่1ก็ได้คนที่3ก็ได้คนที่4ก็ได้ไม่ว่านักเรียนจะใช้ของข้อมูลคนใดต้องได้ค่า SD ออกมาเท่ากันถ้าออกมาไม่เท่ากันก็ผีหลอกแล้วโจทย์ผิดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยข้อนี้โจทย์เขาให้ข้อมูลมาเยอะเกินแต่ข้อมูลเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำให้มันขัดแย้งกันนะครับดังนั้นอ่ะเอาคนที่3มาง่ายดี นะครับ เอาคนที่3เนี่ย z เขาออกมาเป็น 0.5 x คือเขาเป็น 54 x bar คือ 48 แก้สมการหา SD ซินะครับ SD จึงเท่ากับ58ลบ54ลบ48 ได้ 6 6 หารด้วย 0.5 ก็ออกมาเป็น 12 SD จึงมีค่าเป็น 12 ถ้านักเรียนใช้คนที่ 3 แต่ข้อนี้พี่จะเพิ่มเติมนิดนึง ถึงนักเรียนใช้คนอื่นมันก็ต้องได้ SD เท่ากันนะ สมมุตินักเรียนใช้คนที่ 4 ก็ได้ว่า z 1.5 เท่ากับ x คือ 66 ลบ x bar คือ 48 ส่วนด้วย SD นะครับ 66 ไปลบกับ 48 เท่าไหร่อ่ะ 18 18 หารด้วย 1.5 ก็ออกมาเป็น 12 SD ต้อง 12 ดังนั้นใช้ของคนไหนก็ได้เหมือนกัน โอเคนะ เพราะฉะนั้น SD จึงได้ 12 แล้วแทนค่าเด้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย Z ของสายพินจึงได้ 48 42 ลบ 48 ก็เป็นลบ 6 นะครับ ส่วนด้วย 12 เป็นลบ 0.5 แสดงว่า Z ของสายพินติดลบ สายพินจึงต้องอยู่ทางซ้ายของนะครับของกราฟ โอเคไหมลบ 0.5 พื้นที่เท่าไหร่เราต้องไปดูสิ่งที่โจทย์เขาให้มา 0.5 นี่คือ 0.1915 แสดงว่าพื้นที่ตั้งแต่ z เป็น 0 จนถึง z เท่ากับตรงนี้เนี่ยนะครับลบ 0.5 เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ต้องเป็น 0.1915 โอเคไหมห้ามตอบ 1915 นะไม่มีช้อยอีกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องตอบก็จะต้องตอบว่าพื้นที่ตั้งแต่นี่ดันไปถึงนี่ถูกปะเพราะเอาอะไรไปลบ เอา 0.5 ไปลบ ก็เลยเหลือ 0. เท่าไหร่ 0.3085 นั่นเอง หรือคิดเป็นเปอร์เซนต์ไทหรือเปอร์เซ็นต์ก็เป็น 30.85 เห็นไหมข้อนี้ไม่ได้ถึกไม่ได้เลย ใช้ความเข้าใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำไป โจทย์ข้อนี้พี่ว่าดีนะครับ